สวัสดีท่านผู้ชมเว็บไซต์ Thaimobilecenter ทุกท่านครับ สำหรับโทรศัพท์มือถือที่เรานำมารีวิวให้ชมกันในวันนี้ก็ได้แก่ OPPO Find ห้า รุ่นนี้นั่นเองครับ ซึ่ง Find ห้า ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกรุ่นที่กำลังมาแรงมากๆในช่วงนี้เลยนะครับ ด้วยราคาเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่คุณสมบัติที่ได้มาถือว่าคุ้มค่าน่าใช้เลยทีเดียว เช่นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด ห้า นิ้ว ซึ่งมีความละเอียดถึงระดับ Full เอช ดี ซี พี ยู Quad Core Snapdragon เอส โฟร์ Pro ความเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ และกล้อง Stack ซี มอส สิบสาม ล้านพิกเซล เป็นต้น พร้อมกับคุณสมบัติในด้านอื่นๆที่ครบเครื่องครับ รูปลักษณ์ภายนอกของ OPPO Find ห้า นั้นจะออกแนวสวยแบบเรียบๆ แต่ก็ดูทันสมัยครับ ส่วนวัสดุและชิ้นงานถือว่ามีคุณภาพสูง ความหนาของตัวเครื่องจะอยู่ที่ แปดจุดแปดหก มิลลิเมตร ซึ่งก็ถือว่าบางเฉียบพอสมควร พื้นผิวด้านหลังจะเป็นพื้นผิวแบบด้าน ซึ่งให้สัมผัสที่ดีไม่ลื่นมือ จับถือได้ถนัด ส่วนน้ำหนักตัวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัม ซึ่งอยู่ในระดับกลางๆ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปครับ ที่ด้านหน้าของตัวเครื่องจะประกอบไปด้วย ลำโพงหูฟังสำหรับการสนทนา เลนส์กล้องความละเอียด หนึ่งจุดเก้า ล้านพิกเซล Proximity Sensor Ambient Light Sensor ไฟ แอล อี ดี สำหรับแสดงสถานะการทำงาน หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด ห้า นิ้ว ซึ่งมีความละเอียดถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล หรือที่เรียกว่า Full เอช ดี นั่นเอง พร้อมกระจกหน้าจอแบบ Gorilla Glass สอง ที่ด้านล่างของหน้าจอจะมีปุ่มฟังก์ชัน ปุ่ม Home และปุ่มย้อนกลับ ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่อง จะมีช่องใส่ซิมการ์ดแบบไมโครซิม ซึ่งต้องใช้เข็มจิ้มออกมา และปุ่มเปิดปิดเครื่องหรือล็อกหน้าจอ ที่ด้านขวาของตัวเครื่องจะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียง ที่ด้านบนของตัวเครื่องจะมีช่องเสียบสายหูฟังมาตรฐานขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ที่ด้านล่างของตัวเครื่องจะมีช่องเชื่อมต่อแบบ ไมโคร ยู เอส บี และไมโครโฟนสำหรับการสนทนาหรือบันทึกเสียง ที่ด้านหลังของตัวเครื่องจะมีเลนส์กล้องความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี แบบคู่ ซึ่งกล้องนี้จะใช้เซ็นเซอร์รับภาพแบบ Stack ซี มอส ส่วนตรงนี้ก็คือไมโครโฟนสำหรับการตัดเสียงรบกวนขณะสนทนานั่นเองครับ และที่ด้านล่างก็จะมีลำโพงเสียงขนาดใหญ่ ซึ่งช่วยให้มีระดับเสียงที่ดังเป็นพิเศษ และไม่เกิดการแตกพร่าด้วยครับ ส่วนตัวเครื่องแม้จะไม่ได้ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวแบบ Unibody แต่ฝาหลังก็ไม่ได้ออกแบบให้เปิดได้ง่ายๆอย่างแน่นอนครับ สำหรับการนำถาดใส่ซิมการ์ดออกมา ก็ต้องใช้เข็มทิ่มลงไปดังที่เห็นนี้ครับ ซึ่งถาดใส่ซิมการ์ดก็จะเด้งออกมา โดยซิมการ์ดที่สามารถนำมาใช้กับ OPPO Find ห้า ได้นั้น จะต้องเป็นซิมการ์ดแบบไมโครซิมเท่านั้นครับ ดังที่เห็นอยู่นี้ ส่วนการใส่ซิมการ์ดก็ไม่ยากครับ เพราะลักษณะของถาด ก็จะถูกตีกรอบให้พอดีกับรูปทรงของซิมการ์ดแบบไมโครซิมอยู่แล้วนั่นเอง เมื่อเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ใส่ถาดกลับเข้าไปตามเดิม ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ User Interface ของ OPPO Find ห้า ก็จะถูกออกแบบให้เป็นสไตล์เฉพาะของ OPPO เอง ตั้งแต่หน้า Lock Screen ไปจนถึงหน้าตาต่างๆด้านใน และมีความลื่นไหลตามความแรงของ ซี พี ยู Quad Core และ จี พี ยู ประสิทธิภาพสูง ที่แถบ Status Bar จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับเครือข่าย เวลา และระดับของแบตเตอรี่ เมื่อเลื่อนลงมาก็จะพบกับ shortcut สำหรับการเปิดปิดฟังก์ชันพื้นฐานดังที่เห็นนี้ และสามารถเข้าไปที่ส่วนของการตั้งค่าได้ทันที รวมถึงมีพื้นที่สำหรับแสดงการแจ้งเตือนต่างๆ วิดเจ็ตต่างๆ ก็จะเป็นสไตล์ของ OPPO เช่นกันครับ ซึ่งมีให้เลือกใช้อยู่พอสมควรสามารถเปลี่ยนภาพพื้นหลังได้ทั้งแบบภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหว หรือ Live Wallpaper นั่นเองครับ หรือจะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Near Me Wallpaper เพื่อดาวน์โหลดภาพพื้นหลังเพิ่มเติมได้อีกมากมาย เมื่อหุบนิ้วเข้าหากัน ก็จะเห็นภาพรวมของหน้า Home Screen ทั้งหมด ซึ่งสามารถเพิ่มหน้า Home Screen หน้าใหม่ได้ หรือจะลบออกไปโดยการลากลงถังขยะก็ได้เช่นกันครับ วิดเจ็ตต่างๆของ OPPO Find ห้า ก็จะมีลูกเล่นมาให้ด้วยครับ เช่นวิดเจ็ตเครื่องเล่นเพลง ก็จะสามารถสไลด์เลื่อนเพลงได้ทันที และสามารถเลือกรูปแบบของลำดับการเล่นเพลงได้ครับส่วนวิดเจ็ตสำหรับการตรวจสอบสภาพอากาศก็จะเป็นดังนี้ครับ สามารถพยากรณ์อากาศล่วงหน้าได้สองวัน มีการแสดงภาพเคลื่อนไหวที่สวยงามไปตามสภาพอากาศ และสามารถเลือกดูสภาพอากาศในเมืองต่างได้ทั่วโลกครับ เมื่อกดปุ่มฟังก์ชัน ก็จะเห็นเมนูย่อยแสดงขึ้นมาดังนี้ครับ เช่นการตั้งค่ารูปแบบของหน้าจอปลดล็อก ซึ่งก็จะมีสามแบบให้เลือกใช้ดังที่เห็นนี้ครับ เมื่อกดปุ่ม Home ค้างเอาไว้ ก็จะเห็นรายการของแอปพลิเคชันที่เปิดใช้งานล่าสุด ซึ่งสามารถสไลด์ขึ้นด้านบนเพื่อปิดแอปพลิเคชัน หรือสไลด์ลงด้านล่างเพื่อล็อกเอาไว้ก็ได้เช่นกัน ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวครับ และหากสังเกตที่ด้านล่างก็จะเห็นปุ่มสำหรับการเคลียร์พื้นที่หน่วยความจำแรม ซึ่งจะแสดงให้เห็นว่าเราใช้แรมไปแล้วเท่าไหร่ และเหลือพื้นที่แรมอยู่เท่าไหร่นั่นเองครับ สำหรับคีย์บอร์ดภาษาไทยก็จะเป็นแบบสี่แถวดังที่เห็นนี้นะครับ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบสามแถว สามารถแนบไฟล์ต่างๆไปกับข้อความได้ มีสกินของคีย์บอร์ดให้เลือกใช้งาน สาม รูปแบบดังที่เห็นนี้ครับ มีฟังก์ชันพิมพ์ข้อความด้วยเสียง มีฟังก์ชัน Fantasy Text สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมสำหรับการพิมพ์ข้อความได้ มีแป้นปุ่มกดตัวเลขให้เลือกใช้ แทรกสัญลักษณ์ต่างๆได้ รวมไปถึงอีโมติคอนแบบต่างๆ สัญลักษณ์พิเศษ หรือข้อความแสดงอารมณ์ต่างๆอีกมากมาย ซึ่งก็นับว่าสะดวกมากๆครับ